ตอนนี้นะครับผู้ต้องหาที่ชัตดาวน์น้องอายุสิบแปดนะก็คือแฟนของเขานั่นแหละก็คือชื่อแซน ตอนนี้เนี่ยแซนก็เลือกอยากจะจบชีวิตด้วยการรับประทานยาอยากจะชัตดาวน์ตัวเองตามไปแต่ว่าเขาก็ช่วยกันมาไว้ได้ตอนนี้เนี่ยไปอยู่ที่โรงพัก ครอบครัวเขาก็ไปเยี่ยมนะเออเอาอะไรคุมคุมหน้าหน่อยแล้วก็บอกว่าสื่อคนไหนเอารูปหน้าเขาไปลงครอบครัวเขาเขาจะฟ้อง เขาจะฟ้อง ตายแล้วฉันก็ สื่อมวลชนก็งงนะ นี่มันคดีโหดนะ คดีตัดมือตัดไม้ เออ แล้วงงมากเลย สื่อมวลชนก็งง นะอืมเขาบอกว่าจะฟ้อง ทีนี้ก็ถือกล้องกันสั่นๆนะสื่อมวลชนตายแล้วทำงานยังไงกันเลยตอนนี้อืม ตอนนี้สิ่งที่อยากรู้นะครับทุกคนอยากรู้เลยว่าการแรงจูงใจมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากความเชื่อเป็นลัทธงลัทธิซาตานหรือเปล่าหรืออะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดเหตุกับน้องอายุ สิบสามเนี่ยที่เคยจะเกิดขึ้นเขาก็พูดประมาณว่าเหมือนจะไปบูชายงบูชายันนะ เออทีนี้มันก็เลยเชื่อมโยงกันมาว่าเออเคยถ่ายรูปลงต่างๆนานาเหมือนข่มขู่จะไปฝังลงฝังดินอะไรต่างๆเขาก็เลยเฮ้ย เอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่ากับความเชื่อของฆาตกรคนนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวเขาก็บอกนะว่าเออ น้องผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็น จิตไม่ดีเป็นสติไม่ดีเป็น เอ่อคนไข้เป็นบ้านะเอาพูดง่ายๆฉันก็งงนะเป็นบ้าก็ต้องอยู่โรงพยาบาลบ้าไหม เอาปล่อยออกมาอย่างนี้ได้ยังไง เออ แล้วเด็กน้องอายุสิบสามซึ่งเคยโดนก่อเหตุครั้งนั้นทุกวันนี้ไปโรงเรียนไม่ได้เจอคนใส่ชุดดำแล้วผวา แล้วต้องพบจิตแพทย์ตลอดเวลาเพราะว่าน้องขวัญผวาไปเลยเนี่ยมันทำลายอนาคตคนหนึ่งคนไปแล้ว แล้วก็ยังจะปล่อยใช้ชีวิตอยู่กับคนธรรมดาอีกงง